สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะวันนี้มีรถบ้านมานำเสนอฮะเป็น HINOMOTO E18 เป็นรถ 18 แรงฮะ คันนี้เป็น HINOMOTO ครับ 18 แรง เครื่องยนต์ 2 สูบ 18 แรงม้าเพลาเดียวเป็นรถบ้าน จัดการทำสีใหม่ฮะ สีเงาเงาช่ำๆ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อนฮะ คันนี้เป็นรถบ้านนะ เครื่องดี เครื่องเกียร์ท้ายดีฮะคันนี้ ยางเป็นโอตานิครับผม โอตานิ F35 9.5 24 คันนี้ดูสภาพฮะ เราทำสี ทำสีสวยๆฮะ ช่ำๆเงาๆ ครับผม ยางก็จะเป็นเช่นเดิมโอตานิ F35 9.5 24 เบาะใหม่ หุ้มหัวเกียร์ให้ใหม่ผม ขออนุญาตโชว์งานสีฮะ งานสีช่ำๆมันๆฮะ พาดูรอบๆคันก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเปิดฝาโปร่งด้วยฮะ ลมแรงมาก ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยฮะพูดไม่ชัดหรืออะไรเงี้ย เนื่องจากลมแรงหม้อน้ำล้างใหม่ฮะ หม้อน้ำล้างใหม่ เครื่องยนต์สองสูบ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังดู ติดง่ายเครื่องติดง่าย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะ เหมาะมากครับหยอดข้าวโพดทำลูกข้าวโพด ใช้ตัดหญ้า ใช้ในไร่ในสวนนะครับ เบิ้ลให้ฟังหน่อย เดี๋ยวเราฟังเสียงเบิ้ลกันนะ ปั๊มดีมากปั๊มดี เครื่องดีครับปั๊มดี เดี๋ยวดูน้ำกัน น้ำฮะ โอเค น้ำวนปกติ น้ำดีน้ำดี กล้องมัวไปแล้ว เดี๋ยวดูเครื่องครับต่อที่เครื่องยนต์กันเลย เครื่องยนต์สองสูบเป็นหัวฉีดเฉียงฮะตัวนี้ เดี๋ยวเบิ้ลดูฮะ เอายางมัดไว้ฮะ ใส่คันเร่งหาสปริงไม่เจอ เครื่องดีเครื่องดี เดี๋ยวปั่นวิดีโอให้ดู อันนี้วิดีโอยังใช้ได้ฮะ ขอวิดีโอหน่อย ยังเข้าแล้วมาหมุน เปลี่ยนเกียร์หน่อย ยังไม่เข้า เข้าแล้ว โอเคครับผมวิดีโอ ยกหางหน่อย ยกหางยกหาง วาง เดี๋ยว ปลดวิดีโอกัน ปลดยัง ปลดแล้ววิดีโอ เดี๋ยวสักครู่นะเช็ดหน้ากล้องก่อนมัวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้หน้ากล้องมันมัว ยกหาง วาง เฮ้ยอย่างนี้เห็นไม่ชัดว่าลงมา test ให้ดูหน่อยได้ไหม ลงมาขึ้นเลย เดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองหางให้ดู ระวังลื่นนะ นิ่งๆกันเลยฮะ ระวังระวังเชือกขาดระวังเชือกขาด เอาวางลง โอเค อีกรอบ วาง เดี๋ยวลองขับไปดูกันเลยดีกว่า ปิดฝาโปร่งหน่อย รับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะ test เลย แรงฮะแรงจิ๋วแต่แจ๋วฮะอันนี้18แรง จิ๋วแต่แจ๋วครับ แฮ่เบรกดีซะด้วย แรงแรงคันนี้ โอ้เบรกดีเบรกดีคันนี้ ทดสอบโอ้เบรกดีครับเบรกดี ก็เบรกเราทำให้หมดแล้วฮะ เข้ามาเลย แรงแรงไม่ต้องห่วงฮะเรื่องความแรง โอเค 18 แรงครับ 18 แรง อ่ะ เดี๋ยวดับให้ชมแล้วก็สตาร์ทใหม่ให้ดูว่ามันสตาร์ทง่ายแค่ไหน อ่ะ สตาร์ทใหม่ สตาร์ทง่ายฮะ โอเค ก็ฝากไว้หน่อยครับ HINOMOTO E18 เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ 18 แรงจากค่าย HINOMOTO ฮะ รถเล็กเหมาะกับการเข้าไร่เข้าสวนมากเลย สนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สนจิตสนใจโทรหาผมได้ 0822388443 ครับ เบอร์ไลน์ก็ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองครับ อ่ะ งานสีโชว์อีกนิดนะฮะ โอ้โห ฉ่ำๆ เงาๆ ก็ดูรถตัวจริงกันก่อนฮะ หรือถ้าไม่ดูก็อะไรยังไงก็ติดต่อมาฮะ ก็จัดส่งทั่วไทยใกล้ไกลไปหมดฮะ ฝากติดตามนิดนึงครับ กับช่องทางการรับชมอ่ะ YouTube นุรถไถมือสอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับ คันนี้ผมขอเปิดราคาที่ 42,000 บาทครับ ได้ไปอย่างนี้เลย 42,000 บาท จัดส่งครับ จัดส่ง มีส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตร ก็ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นก็คุยกันฮะ โทรคุยกันได้ 0822388443 ครับ 42,000 บาทครับ นุรถไถมือสองครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ